เต็มมาแล้วนะครับผมหลังจากที่หลายคนรอดูคันนี้อยู่นะครับคันนี้ก็เป็นรถคันที่เจ็ดของพี่เจ้าของรถแล้วนะครับที่เอาเข้ามาที่ เอ็ม ดี คลินิกนะครับต้องบอกเลยว่าพี่เขานะครับมีแต่รถแปลกๆทั้งนั้นนะครับคันนี้นะครับมาทำทั้งหมดสองรายการนะครับรายการที่หนึ่งจะเป็นงานพ่นกันสนิมนะครับรายการที่สองจะเป็นงานสปาภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับที่ เอ็ม ดี คลินิกของเรารับทำหมดเลยนะครับเราทำตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์ยันรถสิบแปดล้อกันเลยนะครับเพื่อนๆเอาเข้ากันมาได้เลยนะครับคันนี้นะครับใครรู้บ้างว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับช่วยบอกผมหน่อยนะครับผมเพิ่งเคยเห็นเป็นคันแรกในสายตาผมเลยนะครับแล้วทุกคนเคยเห็นรถรุ่นนี้กันไหมนะครับดูครับอันนี้คือหลังจากที่พ่นเสร็จแล้วนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่ารถคันนี้น่าจะเป็นรถที่สร้างขึ้นใหม่นะครับบอกเลยนะครับว่าภายในเล็กมากๆนะครับรถรุ่นนี้นะครับขี่ไปไหนผมว่าคนมองกันทั้งประเทศแน่นอนนะครับเพราะว่าแปลกมากนะครับมาเพิ่งจะเคยเห็นนะครับแต่ว่ามันก็เท่มันก็แปลกดีนะครับใครชอบรถแบบนี้บ้างคอมเมนต์กันได้เลยครับหรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เอ็ม ดี คลินิกของเรามีทั้งหมดสามสาขาสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่และก็สาขาพระรามสองนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะมาพ่นกันสนิมหรือว่าจะมาสปาภายในนะครับยินดีต้อนรับเลยครับผมดูครับคันนี้เป็นสีเหลืองนะครับและก็เกลเข้ามาพร้อมกันสองคันเลยนะครับคันสีเหลืองและก็มีคันสีเขียวด้วยนะครับเดี๋ยวคันสีเขียวผมจะมาลงคลิปให้ดูนะครับและนี่ก็คือหลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็จะสไลด์กลับบ้านไปแบบนี้นะครับไม่สุดทำไม่ได้แน่นอนนะครับรถแต่ละคันของพี่เจ้าของรถนะครับบอกเลยว่าโคตรสุดแน่นอนนะครับผมลงคลิปทุกคันดังทุกคันนะครับของพี่ก็ขอบคุณมากๆครับ